สวัสดีเรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นจากการเล่าย้อนอดีตของพี่ป๊อบสู่เหตุการณ์ลี้ลับในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า เมื่อเขายังทำงานอยู่ในบริษัทแห่งหนึ่งที่กำลังสร้างสำนักงานสาขาใหม่ติดกับอาคารสาขาเก่า ซึ่งเก่าแก่ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งบริษัทเหตุการณ์แปลกเริ่มเกิดขึ้นเมื่อกระจกด้านหน้าของอาคารทั้งเก่าและใหม่แตกเสียหายซ้ำถึงสามครั้ง โดยไม่มีใครสามารถระบุสาเหตุได้แน่ชัดผู้จัดการของบริษัทให้ข้อมูลว่าอาจเกี่ยวข้องกับครุฑที่ติดอยู่ด้านหน้าอาคารซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของบริษัทและผู้คนในพื้นที่เล่าว่าการมีครุฑสององค์นั้นอาจเป็นการท้าทายพลังบางอย่าง เพราะหลังจากติดครุฑเพิ่มร้านค้าฝั่งตรงข้ามทยอยปิดตัวลงราวกับถูกกดดันจากพลังบางสิ่งเหตุการณ์ดูเหมือนจะจบลงเมื่อสาขาเก่าถูกรื้อถอน แต่ความลี้ลับกลับยิ่งเข้มข้นขึ้นเมื่อบริษัทจัดงานเลี้ยงประจำปีและพี่ป๊อปได้มีโอกาสขึ้นไปซ้อมดนตรีที่ห้องประชุมชั้นบนสุดซึ่งมีครุฑไม้เก่าแก่ติดอยู่บนผนังพี่ป๊อปเล่าว่ารู้สึกเหมือนถูกจ้องมองจนขนลุกและพบว่าครุฑองค์นั้นเป็นครุฑตัวแรกของบริษัทสลักอักขระโบราณไว้ด้านหลังในช่วงซ้อมดนตรีพี่ต้ามือกีตาร์ของวงซึ่งมีบุคลิกกวนนนได้ล้อเลียนครุฑต่อหน้าทุกคนและไม่ยอมไหว้เหมือนคนอื่นทั้งที่เพื่อนในวงแสดงความเคารพกันหมดพฤติกรรมลบหลู่นี้นำไปสู่เหตุการณ์สะเทือนขวัญเพราะไม่กี่วันหลังจากงานเลี้ยงพี่ต้าเกิดอุบัติเหตุตกจากตึกสภาพร่างกายพิการทั้งแขนขาใบหน้าบวมเสียรูปไม่นานหลังจากนั้นบริษัทเริ่มได้รับร้องเรียนว่าพี่ตาเก็บเงินลูกค้าแล้วไม่นำส่งพอตรวจสอบก็พบว่าเขายักยอกเงินไปจำนวนมากพี่ต้าหนีออกจากโรงพยาบาลก่อนถูกจับส่วนพี่ปุ้ยแฟนสาวของเขาที่เป็นนักร้องวงเดียวกันถูกกล่าวหาว่ามีส่วนรู้เห็นในการช่วยให้เขาหนีไปและตกเป็นเป้าในการจับตามองของเพื่อนร่วมงานจนต้องลาออกเวลาผ่านไปกว่า สามสิบ ปีพี่ป๊อบได้พบพี่ปุ้ยอีกครั้งโดยบังเอิญขณะไปทอดกฐินที่วัดชนบทแห่งหนึ่งซึ่งลูกชายของพี่ปุ้ยบวชเป็นพระอยู่ที่นั่นเธอเล่าให้ฟังถึงชีวิตหลังจากลาออกว่าเธอตามหาพี่ต้าอยู่นานจนวันหนึ่งพบเขาในสภาพพิการขายของอยู่ที่วัดพอพี่ปุ้ยเข้าไปหาพี่ตาก็รีบหนีไปโดยไม่รับฟังข้อความที่เธออยากบอกซึ่งก็คือบริษัทได้ถอนแจ้งความแล้วและเขาสามารถกลับตัวเริ่มชีวิตใหม่ได้แต่สุดท้ายพี่ต้าก็เสียชีวิตในอีกไม่นานจากอุบัติเหตุลูกชายของพี่ปุ้ยเป็นเด็กมีสัมผัสพิเศษชอบน้ำและเคยกลัวครุฑมากอย่างไม่มีเหตุผลตั้งแต่เด็กซึ่งสอดคล้องกับฝันของพี่ปุ้ยในช่วงตั้งครรภ์ว่ามีชายหญิงอุ้มเด็กมาฝากหลังลูกชายโตและขอบวชที่วัดแห่งนี้ก็มีเหตุการณ์อัศจรรย์มากมายในวันทำขวัญนาคอเช่นช่างทำบายสีวงเล็บเปิดซึ่งเป็นชายชื่อนางวงเล็บปิดสร้างบายสีเป็นรูปพญานาคห้าเศียรโดยไม่ตั้งใจและคนแปลกหน้าหลายร้อยคนมาร่วมงานกลางคืนแต่กลับหายไปตอนกลางวันเหมือนเป็นการอนุโมทนาของเหล่าดวงวิญญาณหรือพญานาคหลังจากงานบวชลูกชายเล่าว่าในสระที่เคยแห้งขอดมีพญานาคสถิตอยู่และในคืนวันงานมีสัมภเวสีจำนวนมากมานั่งรอรับส่วนบุญอยู่รอบวัดแต่ไม่สามารถเข้ามาได้เพราะพญานาคคุ้มกันเต็มวัดยิ่งตอกย้ำถึงความเชื่อเรื่องพลังลี้ลับที่เชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท้ายที่สุดพี่ปุ้ยก็เล่าว่าพี่ต้าฝากเงินก้อนหนึ่งไว้ก่อนนี้และเธอก็ได้นำเงินนั้นไปคืนบริษัทเพื่อล้างข้อกล่าวหา ทว่าข่าวกลับแพร่ไปในทางลบว่าเธอสมรู้ร่วมคิดจึงต้องเริ่มชีวิตใหม่กับสามีปัจจุบันและพบมอเตอร์ไซค์ของพี่ต้าที่เคยใช้เก็บเงิน กลายเป็นของกลางของตำรวจจนถึงปัจจุบันข้อคิดจากเรื่องนี้ แม้จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพลังลี้ลับเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่หัวใจสำคัญของเรื่องคือกฎแห่งกรรม และการกระทำของมนุษย์พี่ต้าเริ่มจากลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สู่การกระทำผิดโดยยักยอกเงินแล้วลงเอยด้วยชีวิตที่ทุกข์ทรมานและจบลงอย่างน่าเศร้าขณะที่พี่ปุ้ย ซึ่งอาจไม่ได้ผิด แต่ต้องรับผลจากการอยู่ใกล้ผู้กระทำผิดทั้งชื่อเสียงหน้าที่การงานและชีวิตส่วนตัวถูกทำลายสุดท้าย เรื่องนี้สอนเราว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าคือใจคนหากจิตใจไม่บริสุทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วยอะไรไม่ได้ และกรรมของคนไม่มีใครหลีกหนีได้ไม่ว่าชาติใดก็ตาม